สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไทยมอเตอร์เซลสาขาบางนาตราดกม 13 ครับ วันนี้เรามารีวิวสินค้ากันหน่อยนะครับ เป็นการรีวิวรถยนต์มิตซูบิชิ X FORCE นะครับ พร้อมกับสินค้าก็คือในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันของ CARLINE บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ เป็นการรีวิวก่อนส่งมอบอีกแล้วนะครับสำหรับ X FORCE คันสีเหลืองตัวท็อปของเราราคาค่าตัว1,089,000 บาท พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษแถมสเกิร์ตรอบคันแล้วก็เคลือบแก้วให้ลูกค้าด้วย เดี๋ยวเราไปดูสเกิร์ตรอบคันของ CARLINE กันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูแคมเปญแล้วก็อ c เซสซอรี่ที่ผมติดตั้งให้กับ รถคันนี้นะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิป แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องมิตซูไทยแลนด์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ Mitsubishi X-Force คันนี้ เราติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้ลูกค้าเยอะพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ที่เราสามารถรีวิวได้ก็คือตัวสเกิร์ตรอบคันของสำนักแต่ง CARLINE นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ที่ลูกค้าเห็นด้านล่างที่มีไฟแบบนั้นนะครับ ก็คือจะเป็นไฟ Daytime Running Light พร้อมกับไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็วิ่งแบบ Sequential ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสวยงามของสเกิร์ตตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วรถรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ราคา 1,89,000 บาท เป็นสีเหลืองหลังคาดำ ในส่วนของตัวสเกิร์ตเนี่ย ค่อนข้างที่จะสปอร์ตเลย แล้วก็ไม่ดูเทอะทะด้วยนะ เดี๋ยวเราให้ดูนี่ด้านข้างเห็นไหมฮะสวยงามนะครับ แล้วก็ เส้นสายของเขาเนี่ยจะรับกับตัว ชายกันชนด้านหน้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะถอดในส่วนของตัว ลิ้นด้านหน้าของรถออก แล้วก็ใส่ชุดสเกิร์ตชุดเต็มแบบนี้เข้าไปเลย นี่ครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวแผงรังผึ้งนะครับสำหรับรับอากาศ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านบนมีโลโก้บนฝากระโปรงติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เพราะในส่วนของตัวท็อปจะมีโลโก้มาให้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะฮะ ในส่วนของตัวด้านข้างก็จะเล่นเส้นสายที่มันเป็นสีเมทัลลิก จะเป็นสีชาร์ตเดียวกับตัว กาบข้างประตูแบบนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ โลโก้คำว่า CARLINE ที่ตัว side skirt แบบนี้เลย มาพูดถึงด้านหลังนะครับ ลูกค้าจะติดไฟเบรก หรือไฟท้ายแบบนี้ก็ได้ในส่วนของตัวชายสเกิร์ตแบบนี้ ตัวนี้เป็นท่อเหลี่ยมแบบท่อคู่ซ้ายขวานะครับ มีทั้งหมด 4 ท่อด้วยกันจะแยกเป็นฝั่งละ 2 สเกิร์ต ดีไซน์ออกมาไม่ปิดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับ จะเว้า ไว้พอดีสำหรับตัวท็อปและตัวกลาง ตัวเริ่มต้นชุดแต่งแบบนี้ก็มีนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆแล้วจะเป็นสีดำนะครับ จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถ แต่สำนักแต่ง ก็เก็บรายละเอียดดีมากนะครับ ในส่วนของตัว CARLINE เนี่ยเขาจะมีตัวครอบชุดแต่งที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมาติดตั้งให้ถ้ากรณีใส่สเกิร์ตนะครับ แบบนี้เลยนี่ฮะสนับสนุนชุดแต่งชุดนี้ดูดีและลงตัวไม่ดูเลอะเทอะและไม่ดูเยอะนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเค ในส่วนของตัวอุปกรณ์ติดตั้งอื่นๆ ก็จะมีเบ้ารองมือเปิดนะครับ กันสาดติดฟิล์มให้ แล้วก็ ของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ซื้อสดมีส่วนลดให้ ถ้ากรณีเช่าซื้อก็จะได้รับส่วนลดพิเศษพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะฮะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ แอดลิงก์ไลน์เข้ามาสอบถาม ช่องมิตซูไทยแลนด์ได้เลยนะครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าผมมีบริการ นอกสถานที่ วิ่งถึงหน้าบ้านโดยไม่คิดค่าบริการนะฮะ วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ